ข้อนี้มีสามเหลี่ยม PQR ซึ่งเป็นสามเหลี่ยมใหญ่ใช่ไหม แล้วมันก็จะมีเส้น PM ลากตัดตรงนี้ คำถามเขาคือให้หา MR ว่า MR เท่ากับเท่าไหร่ ข้อนี้มันก็จะคล้ายๆกับข้อแรก เขาจะให้ข้อมูลมาไม่ครบ ถ้าเราลองดูแล้วเนี่ย มีอะไรที่เราจะพอหาได้ไหม ถ้าเราดูสามเหลี่ยม PQM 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 เขาให้มา2ด้านใช่ไหมด้านประกอบมุมฉากที่1และด้านประกอบมุมฉากที่2เราพอจะหาด้านตรงข้ามมุมฉากได้โดยการใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัส3กำลัง2บวก6กำลัง2เท่ากับฝั่งนี้เขียนเป็น x กำลัง2แล้วกันอ๋อไม่เป็น x เฉยๆ x ก่อนเท่ากับ x กำลัง2 9บวก36เท่ากับ x กำลัง2 45เท่ากับ x กำลัง2เราถอดเลยก็ได้ถ้าเกิดเรามีเครื่องคิดเลข45ถอดรูทเหลือ 6.7 เนาะ 6.7 เพราะฉะนั้น x เนี่ยด้านเนี่ยเท่ากับ 6.7 ได้ไป1ข้างแล้วเราก็มาดูอีกว่าทีเนี้ยมันก็จะมีไอ้สามเหลี่ยมฝั่งขวาที่เรายังไม่รู้ แล้วก็สามเหลี่ยมใหญ่ PQR นี่คือสามเหลี่ยมใหญ่ สามเหลี่ยมฝั่งขวาที่มันเป็นสามเหลี่ยมเล็กที่เรายังไม่รู้ด้านเยอะแยะเลยเนี่ยก็จะเป็น PMR เพราะฉะนั้นเราเขียนนี่แล้วกัน MR ให้เป็น y แล้ว PR ให้เป็น z ไปแล้วกันเราจะได้มีตัวแปร ทีนี้เรามาทำสมการ เริ่มสมการเอาสมการที่ง่ายๆก่อนที่ดูง่ายๆคิดว่าน่าจะเป็น PMR สามเหลี่ยมอันเล็กฝั่งขวาสามเหลี่ยม PMR อันเนี้ยด้านประกอบมุมฉากที่1เรารู้ว่าเป็นเลข6ด้านประกอบมุมฉากที่2เนี่ยมันคือตัวอักษร y แล้วก็ด้านตรงข้ามมุมฉากเนี่ยก็คือ z เราใส่ได้ว่า z กำลังสองเท่ากับ y กำลังสองบวก6กำลังสอง z กำลังสองเท่ากับ y กำลังสองบวก36อันนี้ก็ทิ้งไว้ก่อนใช่ไหมแล้วเรามาดูสามเหลี่ยมใหญ่ PQR สามเหลี่ยม PQR เปลี่ยนสีให้ด้วย สามเหลี่ยม PQR นะ PQR อันใหญ่เลย ถ้าเรามาดูด้านต่างๆที่เรามีด้านประกอบมุมฉากที่1มันคือ z กำลังสองบวกด้วยด้านประกอบมุมฉากที่2 6.7 กำลังสองมันจะเท่ากับด้านตรงข้ามมุมฉากด้านตรงข้ามมุมฉากเนี่ยเรามี y บวก 3 ทั้งหมดกำลัง2ทีนี้เราก็ กระจายออกมาให้เสร็จก่อน เราจะได้มาดูว่าไอ้ตัวแรกเนี่ยเราได้อะไรแล้วเอ่ย ตัวแรกเรามี z กำลัง2เท่ากับ y กำลัง2บวก36 ส่วนไอ้ตัวเนี้ยเราก็กระจายดูก่อน 6.7 ยกกำลัง2ได้เท่าไหร่เอ่ย 44.89 เราเขียนไปก่อน 44.89 z กำลัง2บวก ส่วนอันเนี้ยมันก็เป็นผลบวกกำลัง2เหมือนเมื่อกี้เลย หน้ากำลัง2คือ y กำลัง2บวกด้วย หน้าคูณหลังบวกหลังคูณหน้า หน้าคูณหลังก็คือ 3y หลังคูณหน้าก็คือ 3y เพราะฉะนั้นตัวกลางจะเป็น 6y บวกด้วยหลังกำลังสองเลขหลังนี่คือ 3 3กำลังสองคือ 9ทีนี้เราก็แค่จัดรูป ถ้าเราดูว่าอ๋อข้างบนเนี่ยเราดูแล้วว่า เราใช้ z กำลังสองเท่ากับอะไร เราก็จัดกันได้ว่าข้างล่างเนี่ย PQR เราอยากจะจัดให้อยู่ในรูป z กำลังสองเท่ากับอะไรสักอย่าง ตอนนี้ z กำลังสองบวก 44.89 ง่ายที่สุดเราก็คือย้าย 44.89 ไปไว้ฝั่งขวา เพราะฉะนั้นก็คือ z กำลังสองเท่ากับ y กำลังสองเขียนเหมือนเดิม บวก 6y บวก 9 ลบ 44.89 9 ลบ 44.89 เท่ากับ เขียนใหม่ให้ z กำลังสองเท่ากับ y กำลังสองบวก 6y บวก ต้องเป็นลบเนาะนี่เขียนเร็วเกิน y ลบ 35.89ทีนี้เห็นอะไรหรือเปล่าเอ่ย ทีนี้ ข้างบนเรามี z กำลังสองเท่ากับอะไรสักอย่าง ส่วนข้างล่างก็มี z กำลังสองเท่ากับอะไรสักอย่าง ทีนี้เราก็ทำเหมือนเดิมเลยแค่ จัด ไอความหมายของ z กำลังสองข้างบนเนี่ยไปไว้ฝั่งซ้าย และความหมายของ z กำลังสองข้างล่างเนี่ยไว้ฝั่งขวา เพราะมันเท่ากันอยู่แล้ว z กำลังสองมันเท่ากับ z กำลังสอง เพราะฉะนั้นฝั่งซ้ายเราจะเขียนว่า y กำลังสองบวก 36 เท่ากับ y กำลังสองบวก 6y ลบ 35.89ทีนี้เราก็แค่ย้าย ไอ้ y กำลังสองฝั่งซ้ายเนี่ยไปไว้ฝั่งขวา มันก็จะเป็น 36 เท่ากับ y กำลังสองลบ y กำลังสอง บวก 6y แล้วทีนี้เราก็ย้ายไอ้ลบ 35.89 เนี่ยไปไว้ฝั่ง ขวาซ้ายเลยก็ได้ ย้ายไปเราก็เป็นบวก 35.89 เพราะฉะนั้น y กำลังสองลบ y กำลังสองหายไป ตรงนี้จะเหลือเป็น 6y เท่ากับ 36 บวก 35.89 เท่ากับ 71.89 เพราะฉะนั้น y เท่ากับ 71.89 หารด้วย 6 เท่ากับ 11.98 เพราะฉะนั้น y เท่ากับ 11.98 จริงๆแล้วเนี่ยข้อนี้เราก็บอกว่า y เท่ากับ 12 เลยก็ได้เพราะมันใกล้เคียงมากเท่ากับ 12 y เท่ากับ 12อ๋อพอดีเลย y มันคือ mr เพราะฉะนั้น mr เนี่ยเราตอบได้เลยว่าเท่ากับ 12 ใช่ไหม12 แต่ว่าเราก็อยากจะเช็คคำตอบว่าที่เราทำไปเนี่ยมันถูกหรือเปล่า วิธีเช็คคำตอบก็เหมือนเดิมก็คือใส่เข้าไปในทฤษฎีพีทาโกรัส ลบแป๊บหนึ่ง ใส่เข้าไปในทฤษฎีพีทาโกรัส อันแรกเนี่ย เรา ลองหา ค่า c ค่า z ก่อนก็ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราใช้ สามเหลี่ยม PMR เพราะฉะนั้นด้านประกอบมุมฉากที่ 1 6กำลัง2บวกด้วยด้านประกอบมุมฉากที่ 2 12กำลัง2เท่ากับ c กำลัง2ค่า z 6กำลัง2บวก12กำลัง2เท่ากับ180เท่ากับ z กำลัง2ถอด square root ของ180ด้าน c เท่ากับ 13.416 อ่ะลองใส่เท่ากับ 13.416 ใช่ไหม เสร็จ เรามาดูสามเหลี่ยมใหญ่ สามเหลี่ยมใหญ่ลองใส่เข้าไปในทฤษฎีบทพีทาโกรัส สามเหลี่ยม PQR ใช่ไหม PQR ด้านประกอบมุมฉากที่ 1 6.7 กำลัง2บวกด้วยด้านประกอบมุมฉากที่ 2 13.416 กำลัง2มันจะเท่ากับ 12 บวกด้วย 3 ใช่ไหมก็คือ 15กำลัง2 15กำลัง2อ่ะทีนี้เราก็ลอง บวกดูมันเท่ากันหรือเปล่าฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา 6.7 กำลัง2บวกด้วย 13.416 กำลัง2เท่ากับฝั่งซ้ายเนี่ยออกมาเป็น 224.879 ฝั่งขวา 15 ยกกำลัง2เท่ากับ 225อ่ะมันไม่เท่ากันเพราะว่า ไอ้เลขที่เรา ปัดขึ้นปัดลงแต่ 224.879 เนี่ย มันก็ใกล้เคียงกับ 225 ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตัวเลขคำตอบเนี่ยจริงๆตรงนี้มันอาจจะเป็น 11.98 เมื่อกี้ใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันก็ใกล้เคียงกัน นี่ก็คือ วิธีการหาทฤษฎีบทพีทาโกรัสที่มันเป็นรูปสามเหลี่ยม แล้วเขาชอบมีสามเหลี่ยมมีขีดเพิ่มขึ้นหรือว่ามีทรงอื่นที่ให้ข้อมูลมาไม่พร้อมไม่ครบ